<laughs> เฮ้ย หาที่อัดตั้งนานเฮ้ยมึงอยู่ไหนเนี่ย
เฮีย เอ้ยรอแป๊บนึง
แป๊บหนึ่งโอ้โหเอ้ย
มึงแนะนำตัวดี
รอคนดำอยู่
รอทำเฮียอะไร เดี๋ยวกูมาเอง
หนูเดี๋ยวมัน คนอื่นเขาได้ยินคำหยาบหมดเพื่อนแล้วว่าคนดีดิวะ
นี่ไงกูมาแล้ว
อุ้ยโอ้โหที่แสบตาเลย
หลุดไปไหนอีก
โอ้โห โอ้ยเหี้ยประสาท
กูเพิ่งเดินเข้าไปเมื่อกี้มึงหลุดอีกแล้วแยะ
เดินเข้าไปเหรอ เฮ้ย โคตรแสบตาเลยเดินเข้าไปอ่ะ
มึงกดอัดแล้วใช่ไหม
กดอัดอยู่ตอนเนี้ย
แล้วปุ๊กกูไม่แนะนำตัว
ไม่แนะนำตัวโนเนมแม่งเลยไป เฮ้ยอันไหนเนี่ย
มาเล่น ฝั่งนี้
นี่สองคนเนี่ย
แม้กูเล่นสองคนเลยไม่มีความรู้
ได้รับแล้วไม่จะมาให้อะไรเนี่ยโอ้ยกูได้รับแล้วใจเปิดอ่ะพ่อคำเงอ
เปิดทำเฮียอะไร
เฮ้ยอะไรเนี่ย คิวอะ
แม่ง เล่นไม่เป็น ศูนย์ไอคิวเหี้ย
ปวด
ใช่ส่งเข้ามาทำไงอะ
เขาเข้ามางงเลยให้มันแนะนำตัวคนเดียวอ่ะ
อ้าวงงเลย
นี่
สวัสดีครับผมฟันเหลืองนะครับผมไปอาบน้ำมาแล้ว
เฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยเทปนี่ มันใส่หน้ากากเหรอวะ
เอาใส่หน้ากาก มึงก็ใส่เหมือนกันนะ แต่มึงใส่ชุดกูทำไม
มึง อากาศหนาวคนนี้ทำไมมึง ไม่ใส่เสื้อวะ เฮ้ย ต้องใส่ดิเงี้ย อะไรน่ะบาร์บีคิว
เตา
อุ้ยตากไว้ <laughs> อุ้ย ตากไว้นานแล้วมันตากไว้นานแล้วปะเนี่ย
สนิมขึ้นมันเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยกดแล้ววะ
พอเจอผีแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
ตกใจอะ
เฮ้ยอ้าว เฮ้ยอ๋อไม่ใช่
อ่านกฎ
นะอ๋อในขณะนี้ที่คุณกำลังรอเอ้าโห เพลงช่วยหนุนเดือขึ้นคำเตือนสำหรับผู้เล่นอย่ามองดวงตา
อ่านให้ฟังเลย
มากกว่านั้น ขอให้มีวันทำงานที่ดีนะจ๊ะนายจ๋า ยิ้มให้บริการทุกอย่างเออ
ถ้าเกิดว่ามีคนหน้ายิ้มมาก็บอกให้เอาน้ำให้มันกิน
กินยิ้ม ไม่มี เฮ้ยคนนี้
แต่
ไม่ยิ้มว่ะ
ไม่ยิ้มเอาเครียดนะเครียดละ เฮ้ยแป๊บนึงเดี๋ยวดูกล้องก่อน
แน่นอน
อย่าเพิ่งให้นะเว้ย อ่า ตอนนี้ปกติรอด เฮ้ย โอเคคนนี้ไม่หลอก คนนี้ปกติกินได้กินได้
เออ ดูคนอื่นด้วยเฮ้ยกดเอากดออกไงวะ อ๋อ ออกได้ละ แล้วก็อ้าวเฮ้ยต้องทำยังไงเนี่ย ใช้
ทำไปเดี๋ยวอัดกดให้ฟัง
ฮะ
ถ้าเกิดว่ามีคนแบบ อาการแปลกๆนะเขาบอกให้ปิดร้าน ห้ามห้ามทำให้มันกิน แล้วถ้าผู้ชายที่ไม่มีหน้ามาสั่งเสิร์ฟเขาห้ามมองหน้า
เผ่าพันธุ์ตัวเองเผ่าพันธุ์ตัวเองทำไมมันไม่ได้เพื่อน
ห้ามมอง อืม
เนี่ยเผ่าพันธุ์เดียวกันเนี่ยหน้าก็ไม่มีเหมือนกันเนี่ย น่ะคนละเผ่าพันธุ์กันเลยน่ะ
ไหนวะ
เนี่ยก็กูกับมึงไม่มีหน้า
เอาใส่หน้ากากไง
อ๋อ เฮ้ยอะไรเนี่ยโอ้เออกูดูแล้ว
เขาบอกคนไม่มีหน้าหรือคนที่แบบ
อ๋ออ๋ออันนี้นี่ว่า
หน้าเป็นรูอะห้ามไปมองหน้ามัน ให้มองแบบ มองหลีกเลี่ยง
กริ้ง
ในกรณีเกิดความผิดปกติหรือไม่รู้จัก
เฮ้ย หยิบ
ทำตามสถานการณ์ตอบสนองภัยคุกคามและใช้มาตรฐานที่สมผล
หยิบ หยิบไม่ได้เนี่ยโอ้โห
เอาไปจิบทำเหี้ยนี่ ให้มันเอ้า
หยิบให้มันไม่ได้เนี่ย
ลืมบางอย่างไป
กูลืมอะไรวะเดี๋ยวดู
เย็นทำอะไรไป
กล้องวงจรปิดดิ ไม่ได้ลืมอะไรนี่ก็ไม่มีอะไรนะเฮ้ยหน้ากูเป็นไงวะเดี๋ยวดูหน้าตัวเอง โอ้เหมือนกันเลยเหมือนกันเหมือนกับมึงเลย เฮ้ยอยู่ไหนวะกูลืมอะไรไปกูว่าตามที่ มันก็บอกไอ้สีเขียวนะไม่สีเขียวอะไรก็ หมดเลย
ลืม ลืมน้ำเปล่า
เออน้ำเหรอเอ้ยน้ำ
เอ้าโอเคลืมน้ำไอ้เหี้ย
เอ้ย พื้นฐานจัด ย่อก็ไม่ได้ไอ้แม่งเอ้ย นั่งได้ไหมเนี่ยนั่งก็ไม่ได้โอ้เอาเก้าอี้มาทำไมวะ
เฮ้ยอย่าไปนั่งเลย
นี่ดูดิ
เฮ้ยเก้าอี้ผู้ยิ่งใหญ่เลย
เมื่อไหร่มันจะมาวะเนี่ยเฮ้ย
มีคนมาแล้ว
เฮ้ยขายไม่ค่อยดีอ่ะ ดูดิดูดิ
แม่งบอกกรุณาทำเร็ว
ทำเร็วมาก มากละ
อืมจะพูดที่ไหนนักหนาว
นี่กูไม่อ่านหรอก
เขาบอกต้องการโซดา ไหนว่าโซดาเห็นแต่โค้ก
เออว่ะ เฮ้ยไม่ใช่โค้กด้วยแบบนี่อันนี้เป๊ปซี่
เฮ้ย เอ้ยมันไม่ใช่เป๊ปซี่มัน เบบลี่
อ๋อเบปลี่อ๋อ เอออ๋อมีแต่เบบลี่ไม่มีแต่เบบลี่อ่ะ
แม่งเบบลี่
เฮ้ยใครเปิดปิดนี่หนาวะ
แม่งน้ำตาเบบลี่ เพิ่งเคยเจอ
ทำไมหยิบโค้กอ๋อหยิบเป๊ปซี่มาละ
ไอ้น้ำเบบลี่
นี่อ๋อนี่ก็ได้ไหม
แม่ง กินน้ำตาเบบลี่
หัน
อันนี้กูให้แล้ว ยิน จะเจอผีทำไง
เฮ้ย เฮ้ยเจอแมว
เอาดี
ตรงนั้นน่ะดูดิ
เออเห็นแล้ว เฮ้ยออกไปทำไม เฮ้ยเดี๋ยวมันหลอก
เฮ้ยเฮ้ยคนเดินแปลกแปลกๆเลย เดินเดินแบบเดินแบบสงกรานต์เลยอ่ะ
เฮ้ย มันเดินท่านี้จริงเปล่าวะ
จริง เฮ้ยโหแปลกๆเนี่ยเอามาทำอะไรเนี่ย
ลองดู
อุ้ยเดินโคตรแปลก
มันเดินโยก
ไม่ อุ้ยมีตานี่หว่าอีนู้รู้ไม่มีตา
นะมีตา เนี่ยฟอร์มช่างว่า เดินโยกอะ
เนอะเนาะดูดีๆดิ ก็หัวปกตินี่หว่าไม่มีอะไรเนี่ย แต่ถ้าเดินโคตรแปลกเลยถ้าเดินอ่ะ
อ๋อฟอร์มช่างไงไวโจ
อ๋อ
มันเดินโยกอย่างนี้
อ๋อพันอยู่ไหนวะเนี่ย
ถ้าให้ส่งเจอไอ้ส่ง ไอ้ส่งทนไม่ได้นะเดินโยกตาม คุก
ยกไปยกมาอยู่ดีแปรงฟันเฉยเลย
โทรศัพท์บ้านพ่องเสียงเป็นแบบนั้นเหรอ
เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยมันมองหน้า เอาไงมันมองหน้าเราอ่ะ
มึงถามมองกันพี่ไอ้
เดี๋ยวเพิ่มราคาแม่งเลย เพิ่มไม่ได้ด้วย
อืม เฮ้ยมันเดินโยกแล้ว
เดินโยกอีกแล้วโอ้โห เดินปกนี่อันนี้คนปกติเลยเนี่ย
เออเดินโยก
เฮ้ยอะไรอ่ะ
แม่ง อะไรวะ